สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้มาเล่นกันแล้ว ตีโป่งตีคนตีตั้งคนตีตั้งโป่งก็ตีลูกโป่งแตกมาว่าเปื่อนจะตกต่ำโตดเออลูกโป่งอันใหญ่ นี่เลยนะครับคลิปนี้ถ้าแจ้งหน่อยต้องก็ตัวตัวนะครับทุกคนโต้นมือคนไปชมกันเลยไป
หนึ่งสองสาม
สองสาม โอ้
ต้องมาตีป่ะ ได้ไม่แตกวะ เฮ้ยยังไงไม่แตกวะ อ๋อ ไม่แตก เอาได้ หอบอย่าง อันนะมึงเปละไหม โอ้เหยียดผมเหยียด
แกล้งมาคนมานี่
โอ้กับไม่แตก
ไม่ไม่แตกเลยเจือ
ไหนไหนไหนมาเลยที่กองไก่เลิกกันกินไหม
อ๋อ
เอากับผมหนึ่งสองสามสี่
หนึ่งสองสาม
ห้า หกหกหน่วยไป
ก็ก็หน่ะหมดเลยตาม
ก็หน่ะมดเลยสามก็หน่ะมดไป
แปรเรื่องของตัว
เอาตัวลูกโตด
คนแปรจะตกลงตัวนะครับทุกคนก็คือป้มเองอ่าตั้มเองแปรเองนะครับ จะ จะอยู่ตรงนี้แล้วให้เปลี่ยนทีมลูกโป่งให้แตกนะครับจะมีอะไรอยู่บนในในในลูกโป่งนี้ ตามเองไปเองนะครับผม
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
น้อยเดี๋ยวดิ
อ่าด้วย
เปงอยู่ในนะครับทุกคน อยู่ในลูกโป่ง
มันเงี้ยวกันหนุกกู
มัน ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเพื่อไม่พลาดคลิปในการถัดไปแต่วันนี้ไปแล้วบาย
ไปเลย